สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บารมีฟื้นตัว เจ็ดราศีนี้ ดวงกลับมาปัง คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคนเจ็ดราศีที่เรียกได้ว่า ดวงฟื้นตัว ดวงพ้นเคราะห์กันแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนเจ็ดราศีที่เรียกได้ว่าดวงกลับมาปังกลับมาฟื้น ดวงการงานและการเงินฟื้นตัวและพ้นเคราะห์แล้วค่ะ เจ็ดราศีที่ว่าได้แก่ ราศีแรก ท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีที่ห้าคือ ท่านที่เกิดในราศีธนู ราศีที่หกคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ เรียกได้ว่าคนทั้งเจ็ดราศีนี้จบสิ้นเคราะห์ร้ายสักทีหนึ่งค่ะ ดวงกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้ว เริ่มต้นสิ่งที่ดีได้ ดวงชนะหมู่มาร การงานการเงินจะกลับมามั่นคง เหนื่อยแล้วคุ้มค่า ลุยได้ทุกทาง ดวงจะกลับมาพร้อมชื่อเสียงที่ดีกว่าเดิม สามารถทำงานได้หลากหลาย พยายามซื่อสัตย์สุจริต เทวดาจะให้พร ได้รับสิ่งที่ดีค่ะ หลังจากนี้พวกท่านจะได้พัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น การทำความงาม ดูแลฟิตหุ่น งดแป้งและของทอด รวมถึงผ่าตัดเพื่อความงาม ลงทุนกับตัวเองยังไงก็คุ้มค่าค่ะ รวมถึงได้บำบัดและรักษาสภาวะอารมณ์ที่ไม่คงที่ ไบโพล่า ซึมเศร้า ดวงจะดีขึ้นจากเดิม แล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าราศีที่ดวงการงานการเงินฟื้นตัว หลุดพ้นเคราะห์แล้ว มีเกณฑ์ได้เริ่มตั้งตัวครั้งใหม่ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น กลับมาตั้งตัวอย่างมั่นคง ดวงการงานก็ก้าวหน้า สิ่งที่ทำก็สำเร็จ ความเหนื่อยที่ลงแรงไปจะให้ผลที่คุ้มค่า ความพยายามจะทำให้ชีวิตเติบโตและรุ่งเรือง ช่วงนี้ลุยงานได้ทุกทางค่ะ ทำแล้วส่งผลดี ทั้งนี้รวมถึงมีดวงจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเสียเงินทำความงาม ฉีดหน้า รักษาฟัน ออกกำลังกาย คุมอาหาร บำบัดจิตใจด้วยโยคะ หรือการได้กลับมาปฏิบัติธรรมให้จิตแจ่มใส ส่วนดวงการเงินก็กำลังฟื้นตัวดี มีดวงจะได้โชคลาภ เงินปันผล หรือมีดวงจะได้บริหารจัดการหนี้สินที่ดีขึ้นจากเดิม รวมถึงมีดวงจะได้ซื้อสกินแคร์บำรุงผิว บางคนก็มีความคิดอยากจะซื้อมือถือ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเพื่อนำมาทำงาน ต่อยอดอาชีพค่ะ ดวงจะได้ใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครั้งใหญ่ ทำความสะอาดหิ้งพระ จัดหิ้งใหม่ หรือได้อัญเชิญของสายมูมาไว้ที่บ้าน แต่ในระยะนี้ให้ระวังศัตรูคู่แข่ง เพราะมีคนจะเลียนแบบ ก๊อปปี้ไอเดีย การงานการแข่งขันสูง ต้องทุ่มเทให้เต็มที่ แล้วก็อย่าไปเล่าไอเดียดีๆให้ใครฟัง เพราะมีดวงจะโดนขโมยผลงานได้นะคะ ช่วงนี้ก็ระวังอารมณ์ไม่คงที่ หงุดหงิดง่าย เบื่ออาหาร ไบโพล่าซึมเศร้า มีปัญหาเรื่องของการนอน ลำไส้แปรปรวน ปวดท้องบิดๆ ลมในท้องมาก กินจุกจิกนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ของเปิดดวงคนเจ็ดราศีที่เรียกได้ว่า ดวงฟื้น บารมีปัง กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ